สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ PunLongMai ครับวันนี้จะมารีวิวนี่ชาบูถ้วยร้อนครับผมอ่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะกำลังฮิตเลยในหมู่วัยรุ่น วันนี้ผมจะมาลอง แล้ววันนี้ผมได้มาเป็นชาบูน้ำดำนะครับอย่างที่เห็นอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิว
Okay.
ดูว่ามันทำยังไงวิธีการทำเขาบอกว่าไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยอ่ามาดูกัน เอาละฮะนี่ฮะพอเราแกะเสร็จแล้วนี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเปิดเลยปึ๊บ เนี่ยมันก็จะมี เนี่ย มีช้อนส้อมมาให้ ก็มีตัวเหมือน เป็น น้ำจิ้มมันนะน่าจะเป็นพวกน้ำดำแล้วก็ วุ้นเส้น แล้วก็เหมือนพวกเครื่องอะไรสักอย่างนะ เอ้ก่อนจะทำนะนี่เรามาดูวิธีการทำของเขาก่อนเนี่ยเขาบอกเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่ง แยกถ้วยด้านในออกมานะมันจะเป็นทั้งหมดสามชั้นสาม layer ด้วยกันนี่ตอนที่สองก็ฉีกถุงนะ
Okay.
ถุงห่อหุ้มความร้อนอืมแล้วก็เทน้ำธรรมดาเนี่ยลงไป ในถ้วยอ่ะ ชั้นล่างนะ ให้ฉีกพวกส่วนผสมนะขั้นตอนที่สี่ ลง เติมน้ำเปล่านะแล้วก็จากนั้นก็เอาถ้วยที่แยกออกมาทั้งหมด วางทับๆกันปิดฝาแล้วก็รอสุก พร้อมรับประทานอ่าเดี๋ยวมาลองกันไป นี่เปิดมากันนี่ นี่อะไรบ้างวะเนี่ย มันจะเป็นเอ่อ แมงกะพรุนอะไรสักอย่าง แยกก่อน จิ้ม จิ้ม ก็ตัว เส้นมัน ว้าวมันมีโอ้โห ตอนแรกก็ตอนแรกก็งงนะเออเนี่ยเปิดมาเห็นมี <laughs> ไอ้นี่ อะไรเนี่ยเหมือนแมงกะพรุนเนี่ยผมว่าเอ๊ะ ใช่เหรอวะมัน ชาบูมันกินกันแค่นี้เลย <laughs> เรียกว่านิดเดียวโอ้โหเปล่าครับท่านผู้ชมนี่ เราเปิดข้างในมาแทนแทนโอ้โหลูกชิ้นเบลเลอร์เลยเนี่ย
Wow!
เห็นไหมมันซ่อนอยู่ข้างใน ดูดิ มีอะไรบ้างนี่ อุ้ยเป็นเนื้อเนื้อเลยเนี่ย เนื้อลูกชิ้น โอ้ยแจ่มแจ่มแจ่ม ก็นึกว่าเอ๊ะมันก็ว่าสงสัยอยู่มันมีแค่ วุ้นเส้นกับแมงกะพรุนเออ อันนี้นี่ นี่เขาเป็นถุงร้อนนี่เตือนนะนี่อันตราย นะ แล้วก็ฉีก นี่นะหลังจากเราฉีกไอ้ถุงที่มันตัวทำความร้อนนะมันก็จะเป็นถุงขาวๆแบบนี้นี่เห็นไหมเขาบอกให้วางไว้ด้านล่างอะเนี่ยวางข้างใน
Okay.
โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเราราดน้ำลงไปเนี่ยปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยาเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นก่อนไปอ่าขั้นตอนการเตรียมเรานะเราก็ต้องมีนี่เลย น้ำเปล่า น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละ อ่าไม่ได้เย็นอะไรเลยน้ำธรรมดาเลยอุณหภูมิห้องเลยนี่
Okay.
เดี๋ยวเราใส่กันมานี่ครับเราก็ใส่ไป เอาประมาณเนี่ย แค่นี้พอท่วมเส้นพอ เนี่ยให้ถึงขอบขอบตรงนี้ประมาณเนี้ยนะ พอมันท่วมเส้นพอแล้วเดี๋ยวเราใส่อื่นด้วย จะมีน้ำสมๆอีก อ่ะก็ใส่ เนี่ยตามเลยใส่ทุกอย่างที่มันมีมันมีอะไรเราก็ใส่ไปอ่าใส่ไปนี่ลูกชงชิ้นใส่ไป เอาไปเลยเนี่ย ใส่ไป นี่ กลิ่นหอมเลยเนี่ยยังไม่ทันต้มอะไรเลยหอมแล้ว นี่ ซอสน้ำดำแล้วก็ตัวซอสมันเอาใส่ไปเลยใส่ไป เทไปเทไปทั่ว เทไป ส่วนในตัวน้ำจิ้มนี้ผมว่าน่าจะราดตอนมันน่าจะสุกแล้วมั้งที่หลังมันดูมันเหมือนน้ำจิ้มสุกี้เลย ตัวนี้ไว้ใส่ที่หลังกันเป็นตัวราดนะใส่แค่น้ำดำพอ ไป เอานะครับหลังจากเราเตรียมตัววัตถุดิบ ไว้เรียบร้อยแล้วนี่เราจะมา ทำตัวนี้ไอตัวอุ่นร้อนนะตัวถุงร้อนมัน เขาบอกว่าให้ใส่น้ำเนี่ยประมาณเนี่ยขอบถ้วยข้างล่างเห็นไหมจะมีขอบอ่าประมาณนะไม่ต้องเยอะ เรามาลองใส่กันดูนะนี่น้ำเปล่าธรรมดานะ น้ำอุณหภูมิห้องเลย เทไป เฮ้ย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 มันเริ่มมันเริ่มเอ้ยอุ้ย นี่โอ้โหโอ้ยควันควันมาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วมันเป่งมันเป่งเดี๋ยวเดี๋ยวรีบใส่ก่อนใส่ก่อน เอออ่า ใส่ลงไปแบบนี้นี่ แล้วก็เอาฝามันนะนี่ ปิดไป ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวรอมันสุกนะอ่า ไงง่ายๆเดี๋ยวรอมันสุกแป๊บหนึ่ง
Twenty minutes later.
เอาละฮะเมื่อกี้ปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะนี่ ไม่ต้องตกใจนะพอใครมาทำเนี่ยไม่เห็นควันมันขึ้นนี่จริงๆอะร้อนนะครับเนี่ยร้อนจริงๆอะมันมันมีควันขึ้นแรกๆอะแต่ว่าผมตั้งทิ้งไว้เออไม่ได้มาถ่ายอันนี้คือผ่านไปแล้วห้านาที เดี๋ยวให้ดูข้างในนี่เปิดดูเอ๊ะนี่นี่ร้อนนะร้อนมากเลยเนี่ย ร้อนมากๆเลยเปิดให้ดู นี่โอ้โห น้ำดำเป็นไง ชาบูน้ำดำครับ เครื่องเน้นๆนี่เดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไปด้วยเลย อ่าเดี๋ยวเรานี่เอาน้ำจิ้มนะราดไปเลยนี่อืมอย่างกับสุกี้ สุกี้มินินี่เป็นไง ทำกินง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ย เรียบร้อย นี่
จะถามว่า
ชิ้น
นั่งในวันไหน
นี่ลูกชิ้นนี่เป็นไงเบลเลอร์เลยนี่ นี่ น่ารับประทานมาก เดี๋ยวลองชิมก่อนชิมน้ำก่อนนะชิมน้ำก่อน ว่ามันร้อนจริงหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์หรือเปล่าชิมก่อน ร้อนจริง ไอ้เหี้ยไม่ได้เป่า นี่ลองลูกชิ้นบ้างนี่ เบลเลอร์เลยนะเนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองชิ้นบ้าง มา ลองชิ้นบ้าง อ๋อ ซ่อม นี่ เส้น เป่าเป่าหน่อยรอบนี้เป่าหน่อย อืม นี่มีแมงกะพรุนด้วยนี่แมงกะพรุน เห็นไหมแมงกะพรุน ไปจัดไปแมงกะพรุน อืม อร่อย อ่ามันก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็มารีวิวนะไอ ชาบูถ้วยร้อนอ่าที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยทำง่ายๆ
Okay.
อร่อยเสร็จภายในห้านาทีนะนี่ ทำเองกันง่ายๆเลยมีติดบ้านไว้ คลายหิวได้ เป็นอาหารว่างได้ สำหรับใครนะ ที่สนใจ อยากกินบ้างชาบูถ้วยร้อนเนี่ยอยากหามาซื้อมาทำมากินกันบ้างนะ ผมมี ช่องทางการติดต่ออ่าเดี๋ยวไปรับชมเลยต่อไปนี้ไป คุณเคยประสบปัญหาหิวยามดึก หรืออยากทานอาหารอะไรง่ายๆหรือไม่เราขอเสนอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอุ่นร้อนในตัวง่ายๆแค่เพียงเทน้ำเปล่า รอสามนาทีก็จะสามารถรับประทานตามปกติได้เลยครับเฮ้ยหิวเอาเปล่าพูดเอาเปล่าพูดกลัวปากพองอับซวบค่ะ อร่อยแซ่บค่ะนี่ค่ะเป็นไงคะอุ่นร้อนในตัวอขอซวบก่อนนะคะหิวค่ะผัวไปทำกับข้าวกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป HotCup มีหลายรสให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นสุกี้ร้อน มาม่าชาบูน้ำดำ มาม่ามาล่าหรือมาม่าแจ่วฮ้อน ทั้งหมดนี้คุณสามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ อ่าฮะเป็นไงบ้างครับอ่าขายของนิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้มารีวิวให้ดูกันแล้วนะฮะ ใครสนใจก็ตามที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เลยนะฮะ
Okay.
แล้วส่วนคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรอีก หรือมีคลิปอะไรให้ดูอีกนะ รอติดตามชมได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม